ตัวนี้เป็นตัวกล้อง Red Dot นะครับ แล้วก็มีตัวยางอะไหล่เล็งต่างก็เป็นลูกกระสุน ผมใช้ลูก 9 มิลนะครับ กระปุกหนึ่งจะมีอยู่100นัด แต่ถ้าเป็น 8 มิลใส่กระปุกนี้จะตกที่ 144 นัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลูกใหญ่กว่า ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะพี่ ตัวนี้เป็นตัวหนังสติ๊กมือไม่ได้รีวิวเลยนะครับนะฮะผมโปรไป300นะพี่ มีเป็นตัวแผ่นด้านในเป็นตัวสแตนเลสแล้วก็มีตัวพลาสติก ABS นะครับกระชับมือดีขนาดมันจะมาตรฐานเลยมียางแบบนี้ให้3ชุด เอาไปยิงดูพี่ผมก็ใช้อยู่นะครับยิงเนี่ยตัวยางมีให้แบบนี้3ชุดแบบนี้เลยนะครับมีลูกกระสุนให้โปร300ครับไปดูตัวอื่นกันนะครับ วันนี้วันที่26เดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมนะครับพี่ ส่วนถ้าเกิดสนใจก็คือเบอร์นี้นะครับโทรกับไลน์ 0650979599 นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับอยู่ใต้โพสต์ให้นะฮะ จดทันไหมพี่เบอร์นี้นะครับ ไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็ประกอบวันนี้นะครับเป็นตัวไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นงานไม้ประดู่ เดี๋ยวไปดูด้านในพี่นั่นมีประดู่แล้วก็มีไม้ ตัวนี้เป็นไม้ ตะโกนะพี่ตะโกเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อสีมันจะออกเหมือนงาเลยครับ ผมจะลงด้านก่อนนะครับจะไม่ลงเงาก่อนถ้าลงเงาสีมันจะเพี้ยน จะต้องลงสีด้านนะครับไป3รอบเสร็จแล้วก็ลงเงาอีก2รอบสรุปเป็น5รอบ มันก็จะได้เนื้อแบบนี้ถ้าเราลงด้านไปเลยมันจะออกขาวๆนะครับ อันนี้เคล็ดลับ ลงถ้าเกิดเราลงเงาเลยนะสีมันจะเปลี่ยนมันจะเป็นครึ้มๆนะออกส้มๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ อันนี้เบื้องต้นให้ดูไม้ตะโกนะฮะแล้วก็มีไม้ประดู่ด้านนี้นะครับเป็นประดู่เป็นไม้ตะโกสลับกันชุดนี้ยังไม่ได้แยกเพราะว่าเพิ่งจะประกอบวันนี้นะครับ พอดีเราพักเที่ยงกัน ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับมีมือสอดมีกำคอด้านนี้ครับ รอประกอบอันนี้เป็นไม้ตะโกครับที่ทำอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูในบ้านพี่ ไปดูด้านนอกก่อนนะฮะ ตัวสั้นตัวใหม่ช่วงชัก40เซนนะครับเป็นตัวมินินะครับตัวนี้แล้วก็มีกำลังประกอบกันบรรยากาศดีดี เนี่ยด้านนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด กระจกแป๊บหนึ่งพี่ พอคิดจะถ่ายทำก็ถ่ายทำเลยนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตาลาย <laughs> ขอเปิดเดี๋ยวตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ วันนี้วันที่26นะครับที่ผมต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าดู คลิปแล้วเป็นคลิปเก่าๆบางคนดูตั้ง 3-4 ปีแล้วพี่มันงานมันจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับโอเคเปิดเรียบร้อยแล้ว ปักเข้าเรื่องเลยนะครับปึ๊บค่อยๆหมุนก่อน อันนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ส่วนเรื่องงานประดู่ทรงมือสอดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่นะครับ มือสอดจะเป็นประมาณนี้ ส่วนเรื่องไปดูตัวโปรกันวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างผมจะโละชุดเดิมออกนะครับอย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวชุดใหม่ทั้งหมดชุดใหม่มันก็จะลองง่ามใส่ง่ามอย่างเดียว ส่วนชุดเดิมนะครับที่มีอย่างเงี้ยนะครับผมมีอยู่นับมีอะไรมาเล่นบ้างลูกค้าทักถามเยอะมากมีโปรไหมนะครับส่วนใหญ่ผมจะโปรเรื่อยๆของผมนะ อยู่ประมาณน่าจะประมาณ25พันท้าย เนื้อเรื่องเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็นไม้มะค่า แบบนี้เลย เป็นลายเสือนะครับมะค่าลายเสือ ผมโปรอยู่นะครับ1,900นะครับ โปรอยู่เรื่อยๆ ผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับ ในแต่ละปืนมียาง2แล้วก็มีลูกกระสุนให้1แล้วแต่ละรุ่นบางรุ่นก็จะมีขากล้องติดให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพี่ไปติดเลเซอร์ติดอะไรต่างๆได้ อันนี้ราคาแบ่งปันผมโปรวันนี้วันเดียวนะครับ เพราะว่ามันวันเดียวมันก็หมดพี่ปกติผมโปร 1,300นะครับ ทักก็เลยเอาตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าทรงยกยิงสั้นนะครับ ยกยิงสั้นไม้มะค่าลายเสือ พูดว่าลายเสือก็ได้นะฮะตัวยกยิงสั้นสั้นมันกระทัดรัดส่วนเรื่องความแรงมันจะแรงเหมือนกันหมดพี่ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงชักเดียวกันหมดเลย มีตัวสั้นอยู่3ตัวนะครับ ตัวยาวตัวนี้เป็นมะค่าลายเสือมีอยู่ตัวเดียวนะครับ ไปราคาเดียวกันเลยพี่นะครับ ให้ไวเลย 1,300 หุนหวยนะครับ มีตัวนี้ ตัวนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับ ลูกค้าจองไว้2คนแล้วก็ เงียบหายน่าจะเมียด่าไปแล้วนะครับ เอา1,000พอตัวเดียวนี้นะครับ 1,000 บาทพอนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นราคาเพราะผมเคยโปรทิ้งไป 1,000 นะครับแล้วก็ล็อกไว้แล้วผมก็ไม่ได้ขายคนอื่นเลยพี่แล้วคุณพี่ก็เงียบ โปร 1,000 ตัวเดียวครับนอกนั้น ตัวนี้เป็นตัวช่วงชัก40 เซนเป็นตัวใหม่นะครับส่วนเรื่องยางเนี่ยยางมันจะเป็นยางขนาด6 มิลแบบนี้จะเป็นยางใหญ่กว่านะครับด้านนี้มันจะเป็น5 มิลตัวนี้ผมใช้ยางใหญ่นะครับยางตัดเสร็จแต่ยังไม่ได้ใส่ผมไม่ทันละ ผมโปรไปรอบนี้เอา 1,300 พอนะครับเฉพาะวันนี้นะครับราคาปกติมันอยู่ที่ 1,700 แรงเหมือนกันหมดเพราะตัวนี้ใช้ยางใหญ่แล้วก็ตัวง่ามเป็นตัวเล็กนะครับทำเซฟกันลั่นจะต้องถอดออกมาหมดเลยพี่ไม่ทำไม่ได้นะครับใหญ่ไหม ตรงนิ้วผมเนี่ยมันจะเป็นกระเดื่องล็อกนะครับต้องทำมันเอาไว้ไล่อะไรต่างๆสะดวกมากพี่นะฮะแบบเนี้ยตัวนี้สวยมากทรงดีแล้วก็ติดกล้องติดเลเซอร์ได้ด้วยเป็นปืนแบบกระทัดรัดใส่ในรถไถนะพี่ ช่วงชัก40 เซนยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณ70 เซนครับโดยรวม70นิดๆเดี๋ยวผมเดาดูแล้วนะฮะเพราะช่วงชัก40สวยมาก มียางให้2มันโปร 1,300 นะเฉพาะวันนี้นะครับด้านเป็นไม้ประดู่นะครับแบบนี้ คัดออกมา เนี่ยนะครับ โทรมาเลือกเอาเลยครับอย่างเงี้ยนะฮะ 1,300มีตัวไหนอีกด้านนี้ก็ 1,300 ครับหุนหวยพี่คุณพี่จะเอาตัวไหนคุณพี่ก็เลือกเอานะครับแบบนี้ตัวนี้เลย อันนี้เป็นไม้ประดู่ทรงมือสอดนะครับ ช่วงชัก70 เซนยาวโดยรวมก็1.10 เมตร รถกระบะรถเก๋งช่วงแคปของเราอยู่ที่140นะครับ <coughs> ใส่ได้สบายครับ140 เซนยังเหลืออีกไม้บรรทัดหนึ่งอันนี้ไม้มะค่ามีตัวเดียวครับ โปรตัวที่มันเสร็จแล้วนะครับแบบนี้ งานยังไม่เสร็จผมขี้เกียจ ให้ลูกค้ารอนะ 1,300 ครับ อันนี้โปรงานที่มีเลยนะครับแบบนี้คุณพี่โทรมาเลือกเอาเลยครับไม่มีตำหนินะครับ มันเป็นงานใหม่ๆนี่แหละคุณพี่นะครับ แต่เดินไปเดินมาก็เลยเห็นนะเอาโปรหน่อยมีตัวยาวอยู่1ตัวนะครับช่วงชัก80มาจากไหนก็ไม่รู้อันนี้ช่วงชัก80ไม้ประดู่แก่นเต็มเลยพี่ราคาโดยปกติ 2,900 นะครับพี่เมื่อ 5-6 เดือนก่อนผมโปรวันนี้ 1,300 มียางแบบนี้ให้2ชุดเป็นยางใหญ่นะครับยิงลูกแก้วได้ยิงลูกแก้วเพราะว่าหนึ่งเรื่อง เรื่องผ้ารองมันใหญ่มันจะห่อหุ้มได้พี่ นะครับ แบบเนี้ย หุ้มได้ลูกแก้ว16 มิลที่เราดีดกัน ถ้าเราไปใช้แบบนี้นะครับ ยิงลูกแก้ว16 มิลมันห่อไม่ได้พี่ มันใส่ยากห่อแล้วมันก็ห่อได้ไม่หมดครับ อยู่ประมาณนี้อ้วนอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไกปืนเนี่ยมันอ้าได้ปล่อยลูกแก้วได้ แต่มันจะใส่ยาก เพราะฉะนั้นถ้าจะยิงลูกแก้วใช้ตัวนี้ตัวเดียวครับ ถ้าเราไม่ได้ยิงลูกแก้วเราก็ไม่ต้องสนใจพี่จะยิงใช้ลูกเหล็ก8 มิลจนไปถึง16 มิลลูกเล็กๆก็ยิงดี โปรโมทเลยแล้วที่สำคัญมีตะโกด้วยพี่หุนหวยครับ ก็เอาเท่านี้นะคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ลบครับ ผมก็ไปเริ่มต้นหากินคลิปใหม่ <laughs> สรุปเอาคลิปนี้ไปเลยกันถูกๆอันนี้คือเนื้อไม้ตะโกนะครับ แบบนี้ เนื้อมันจะออกคล้ำๆนะครับ ขาวๆไม้เนื้อแข็งกว่าประดู่น้ำหนักมากกว่านะครับ น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัมนะครับประดู่จะวิ่งอยู่ประมาณ 2 กิโลกรัม ต่างกันประมาณ 4 ขีด เพราะฉะนั้น เนื้อตัวนี้แข็งกว่าไม้ตัวนี้ครับไม้ตะโกครับพี่นะครับกำลังจะทำเยอะมากสวยมากพี่ แล้ว1,300คุณพี่ไม่ต้องไปทำเองนะครับทำเองแพงกว่า คุณพี่ลองดูชุดบนนะครับ ตัวง่ามวิ่งอยู่ใน Lazada วิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ต400ตัวไกด์นะครับ200 600ตัวรางอีกนะครับ ตัวยาง นะครับ ตัวยางตัว รางเหล็กอีกนะฮะตัวยางยึดด้านหน้า ตัวพันท้ายนะครับทำมาก็ไม่รู้จะเอาสภาพไหนก็ไม่รู้อาจจะสวยก็ได้นะฮะแพงกว่าอีกครับลูกกระสุนอีกจักไปซื้อยูไซนะฮะนี่พี่เอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียพี่โทรสั่งเอา1,300จบครับวันนี้วันที่26นะครับ มีอยู่เท่านี้ละทักเอาเลยแล้วกันนะฮะ ผมก็เลยเดินไปเดินมาเพราะเดี๋ยวผมจะ ไป ชุดนี้ชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับกำลังไล่เรียงกำลังประกอบกัน นะครับด้านนอกก็เยอะนะพี่โอเคขอบพระคุณครับเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะฮะขอบพระคุณครับ